ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่รู้ว่าจะได้บ่จ้าตามฝรั่งฝั่งโขงไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปกันเลยจ้า เห็ดเห็ดเห็ดของเรา นี่ค่ะ เจอแล้วเห็ดเห็ด เราดีๆอืม โอเคจ้ะ เบิ่งเห็ดตะไคร้จ้ะเห็ดตะไคร้พุ่นนะ สะอ่อนแต่เห็ดตะไคร้นี่แหละจ้ะหลายคักหลายแน่ คักหลายแน่ สะอ่อนคิดฮอดผู้เพิ่นกินจ้ะไป ต่อเลย พุ่นดอกบักใหญ่ทั้งหลังพุ่น นี่เห็ดบ่นี่เอาไม้ขึ้นดูนี่ เห็ดหยัง
เห็ดดำ
โอ้เห็ดดำไป
ดำก็มันดำ
ดอกนี้งามแท้งามว่ะ นั่งอยู่เฮาก็หาไปนำจ้ะ เพื่อเห็น โอเคอันนั้นดอกใหญ่บ่เอาเนาะ พี่มาเอาพี่ พี่ นี่จ้ะดอกนี่ หัวดำๆเป็นแลดอยู่หูดอกนั่นงามแท้งามว่าคุณ พูนดอกนั่นโอ้ นั่งไปเห็นไปหลายจ้ะพูนดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่งดอกนี้งามแท้งามว่า เบิ่ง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  ดอกนี้งามแท้งามว่า โอ้ ขาใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ ขาใหญ่งามคักงามแน่ อืม ตาเฮาก็ไปอยู่ซื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าตาเฮาก็ นี่สองดอกสามดอกอุ้ยพอมึงเห็นบ่พุ่น จุ่มกันอยู่น้อยๆแน่ๆนี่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 สี่ดอก <laughs> โอ้ยเหลียวบ่เห็น เกือบแม่นเหยียบเพิ่นเนาะอืมตัดขาดเครื่องป๊อดโลดไปน้อยๆนะพอมึงก้นนะ ต้มใส่สุกี้จ้ะน้อยๆสิ ตัดขาดป๊อดเออสั่นล่ะ เพิ่นดอกน้อย ตัดขาดป๊อดขาดป๊อดแล้วก็อันแต่ขายาวดึงขึ้นมาแล้วยาวอยู่จ้ะ
แต่ขาเพิ่นยาวเนี่ย
อืมตัดขาดแบบนี้แหละป่ะ นี่ อีกดอกหนึ่ง พูนดอกหนึ่งอยู่หากไม้พูน ตาเฮาก็บ่ได้อยู่ซื่อจ้ะตาเฮาก็ล็อกแลกล็อกแลกหาเห็ดต่อจ้า พอเห็นแล้วเฮาก็ตาล็อกแลกล็อกแลกหาต่อเลยจ้ะปะ นี่ นี่นี่นี่ นี่อีกดอกค่ะ ดึงขึ้นมาเพิ่นก็ยาวอยู่เนาะก็ เอาไปต้มใส่สุกี้เป็นดอกเป็นดอกเลยเด้อจ้ะแซ่บพุ่นดอกนู้พุ่นพุ่นพุ่นอู้พุ่นเลี้ยงไปพุ่น พุ่นพุ่น อันนี้อันนี้โอ้ย ว่าแม่นน้อยๆเลี้ยงไปเลยค่ะอืม ไม่ได้ปิดกล้องเลยเด้อจ้ะเก็บมันๆเลยมันเห็นใกล้กันจ้ะ แต่ <laughs> ข้าได้เลี้ยวเบิ่งเงินเฮ็ดจ้ะ ขากับมันคนตัดขากับไอ้กล้องเลยไปคนละหม่องปะ โอเคปะนี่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 พุ่นต่อไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้ะ เพิ่นเก็บเห็ดเซฟเฮาก็เก็บเห็ดผึ้งจ้า อู้พุ่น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 ทางหลังพุ่นอ่ะอ่ะมาเอาพี่ก่อน
เอาบ่เบิด
บ่แม่นพูนทางหน้าพุ่น อ่ะ เออเออเอออย่าเหยียบไม้คัดขากันแม่ยกบ่ข้ามขาอันไม้ ผู้หนึ่งอันนั้นเหยียบไม้ไว้ผู้หนึ่งก้าวขาบ่ข้ามจ้ะแม่นเฒ่าแล้วบุนี่ ก้าวขาก็บ่ข้ามมันไม้โอเค ไป พี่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  นี่ดิเห็นหัวเพิ่นบ่นี่เฒ่า แม่นพุ่นพุ่นพุ่น เห็นบ่เอาได้บ่เบิ่งดู เอาไปเบิ่งดูเอาได้บ่ เอาบ่ได้ก็ได้แต่ดอกก็ได้ อ๋อได้อยู่บ่ อืม
บ่
ดอกก็บ่ได้บ่
เอาได้อยู่
ตัดเลยพอมึงตัดปุ๊ดนะ อืม ละโอเคปะพูด ปะต่อเลยมา ไปที่ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าไม่ได้ปิดกล้องนะคะเดินต่อกันเลย เด็กตั้งตัวปวดอยู่ พูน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  <laughs> เห็นไปนาเรื่อยอ่ะ นี่จ้า สวยสวย สวยมาก ไปะพุ่นต่อ เขาอันไปได้ตะกร้ามาอันตะกร้าเขาทิ้งขยะ ย่างบักงามเลยจ้ะก็เลยเก็บมาหยิบผ้าใส่เขาก็เลยมาไว้เป็นตะกร้าเก็บเห็ดเขาจ้ะ อ่ะนี่ดอกนี้ อย่างสวยงาม อืม อย่างสวยเลย อืมสวยมาก ใส่เบิ่งตะกร้าเฮาเด้อนี่จ้ะตะกร้าหน่วยนี่เบิ่งบ่จับหน่วยตะกร้านะนี่จ้ะอันเขาทิ้งขยะหมุนดูเขาทิ้งขยะฝรั่งฝั่งโขงก็เลยเก็บมาอันหยิบผ้าใส่จ้ะหยิบผ้าใส่ให้เป็นตะกร้าเก็บเห็ดจ้ะเบิ่งดูเห็ดเฮานี่จ้า ได้เยอะมากเล
ทอง ได้แต่ดอกน้อยๆครับ
ย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอเห็ดอีกแล้วค่ะเห็ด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 อ่ะเก็บ นี่จ้ะ จ้ะ มีไหม สวยๆเลยจ้าตัดเลย อืม ดอกบักใหญ่สวยมาก อืมไปะ ต่อเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเขาเห็นเป็นกลุ่ม ใส่แน่ล่ะ เขาเห็นเป็นกลุ่มเลยจ้ะเขาสิบ่ปิดกล้องเขาสิพาพี่พี่เขาสิพาพ่อแม่พี่น้องยาวไปเลยยาวไปเลยค่ะ นี่จ้านี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งดอกสวยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามีแต่ดอกสวยๆ เห็นแล้วเขาก็ตาสั่นแล่นไปน้ำจ้ะหาไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ เขาตา ตาเขาต้องเบิ่งไปเรื่อยจ้ะตัดไปน้ำเบิ่งไปน้ำ ทายไปน้ำจ้ะ บางดอกก็จะออกกล้องจ้ะเพราะว่า <laughs> ตาเขาเลียวหาจ้ะ นี่จ้า ยาวเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม อืม จ้ะ มาพี่อีกบางทีเขาก็สิเฮ็ดเป็น อันขั้นเป็นตอนไปเด้อจ้ะถ้ามันหลายมันมันเกินสิบกว่าไปแล้วมันก็โหลดบ่ได้จ้ะมันโหลดช้าจ้ะโหลดได้แต่หั้งช้าช้าเอาแต่ดอกก็ได้
อันนี้เหลือแต่ดอก
เฮาก็เลย
อันนี้บ่เอาดอกมัน
สิบ่เฮ็ดยาวจ้ะนี่อีกดอกหนึ่ง อืมสวยมากนี่อีกสองดอกต่อกันเลยสวยมากๆเลยเนี่ยสองดอกเนี่ย จ้ะ นี่ต่อกันเลยค่ะ นี่จ้า โอเคมาข้างหลังนี่ไง สองดอกนี่จ้ะ ข้างหลังอีกสองดอกนะคะ หลังอีกสองดอกจ้า อุปกรณ์
โอ้ขายาวครับ
โอ้ขายางยาวเลยอันนี้ อืม จ้ะ สวยมาก นี่อีกดอก
ขึ้นมาเครื่องเดียว
อืมสวยมาก สวยๆเลยค่ะ ปะไหนอีกฮะ มีต่ออีกอยู่เด้อจ้าเด้อเดี๋ยว ยังสิบ่ทันได้ปิดกล้องจ้าตรงนี้เพราะว่าเฮาว่าเฮาเห็นอยู่ นี่จ้ะคุณประกรณ์นี่ นี่จ้ะ อืมสวยพุ่นดอกหนึ่งปะ โอ้โหโอ้โหเป็นแถวเลยค่ะ จ้ะเอาได้บ่ ดอกนี้เอาได้บ่เฒ่าเอาเฒ่าบ่เอาก็บ่เอาเออเบิ่งดอกนั้นดูดอกนั้นบ่เอาบ่ เอาอยู่บ่บ่เอาดอกเฒ่าบ่เอาเพิ่นไว้ซะ
บ่
อืมไป ดอกนี้งามๆนี่ นี่ ดอกอย่างสวยเลย นี่จ้ะ มีอีกบ่ตากะเหลียวเบิ่งดีดีจ้ะตากะล็อกแลกล็อกแลกจักไก่เฮ็ดอยู่กล้องหรือบ่อยู่จ้ะสวยจ้าไป ไหนมีอีกไหม ตากะล็อกแลกล็อกแลกหาเฮ็ดดีจ้ะ มีไหม คุณแม่พี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้า มีไหมหาช่วยหน่อยค่ะจ้ะ คุณประกรณ์ เจออีกแล้วจ้ะไป ตามคุณประกรณ์ไปเลย โอ้โอ้โหเยอะมากตรงนี้ เห็ดแฝดแฝดไข่มุก นี่จ้ะ อย่างสวยเลย สิเอาได้บ่เฒ่าดอกนี่
จั่งซี้เราก็บ่เอา
บ่เอาแม่นบ่มันเฒ่าโพดนี่ก็บ่เอาคุณประกรณ์เราบ่เอาจ้ะเราว่ามันเฒ่า
เอาไว้ให้เป็นสปอร์
เอาไว้ให้เพิ่นปล่อยสปอร์เนี่ย
อยู่ป่า
เก็บเพิ่นไปเบิดหลายก็สิบ่เหลือจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าดอกใหญ่ๆเอาไว้เพิ่นปล่อยสปอร์ออกมานี่เห็ดน้ำหมักจ้ะ เห็ดน้ำหมัก
เชื่อเชื่อมันบ่ได้อยู่นำเรา
โอ้พุ่นน่ะงามแท้งามว่าพุ่น โอ้อยู่ตะคองพุ่นลุมพุ่นอะเก็บจ้า
โอ้อยู่หลุม
คุณประกรณ์ลงไปเก็บนะคะมันอยู่ข้างล่างจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าลงตะคองไป
โอ้มีแต่ขายาวๆ
ฝรั่ง Farang Fang บ่ลงไปน้ำดอกมันสิหัวสักจ้ะ หัวจะสัก สวยมากจ้าไปโอเค ขอบคุณค่ะ